ดอกไม้ที่เราเห็นอยู่ตามสวนต่างๆ มีความสวยที่แตกต่างหลากหลาย แต่ดอกไม้ส่วนใหญ่จะมีส่วนประกอบที่เหมือนกัน ได้แก่ กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรเพศผู้ เกสรเพศเมีย และฐานรองดอก แต่ละส่วนของดอกมีหน้าที่แตกต่างกัน การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกจะมีการถ่ายเรณู หรือที่เรียกว่า pollination ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายเรณูจากอับเรณูไปยังยอดเกสรเพศเมีย ถ้าสังเกตจะพบว่าดอกของพืชแต่ละชนิดมีรูปร่าง ขนาด สี กลิ่น ตำแหน่งของเกสรเพศผู้ และเกสรเพศเมียแตกต่างกัน ลักษณะต่างๆ เหล่านี้ล้วนมีผลต่อการถ่ายเรณูของพืชทั้งสิ้น พืชบางชนิดอาศัยลมในการถ่ายเรณู เช่น ต้นหญ้า และต้นสนเขา พืชบางชนิดอาศัยน้ำในการถ่ายเรณู เช่น ต้นเทป พืชส่วนใหญ่อาศัยสัตว์เป็นพาหะในการถ่ายเรณู โดยเฉพาะสัตว์ในกลุ่มแมลง เช่น ผึ้ง ผีเสื้อ ส่วนสัตว์ในกลุ่มอื่นๆ เช่น นก ค้างคาว พบว่าเป็นพาหะในการถ่ายเรณูของพืชได้เช่นกัน นอกจากนี้มนุษย์ยังช่วยทำให้เกิดการถ่ายเรณูได้เช่นกัน ซึ่งถ้าพืชสามารถถ่ายเรณู นั่นก็หมายถึง สามารถสืบพันธุ์และเจริญเติบโตต่อไปได้ ทำให้เรามีพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ ไว้ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้ไปอีกนาน